ไข่สุดตัวพี่น้อง เอาคำละโตไปเลย ต้มอึ่งไข่ใส่ไข่มดแดง ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับ พ้อกับผม อิแอบแซบนะครับ <laughs> มากับบรรยากาศท่งนาคือเก่าพี่น้อง ฝนเพิ่งหยุดเมื่อกี้นี่พี่น้อง มันก็บ่แม่นหยุดดอก มันก็ลงมาปอแปะปอแปะเรื่อย หยุดแหน่ลงแหน่ครับ แต่บ่ใช่ปัญหาพี่น้อง เอาของแซ่บมาแซ่บกับพี่น้องคือเก่าครับ อยู่ท่งอยู่ท่าก็ต้อง มื้อคืนฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อึ่งออกพี่น้องเอ้ย นี่ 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 อึ่งไข่ อึ่งไข่ ครับ อึ่งไข่ ได้มาแบบไข่เต็มท้องเลยพี่น้อง โอ้ เอามาต้มใส่มดแดงพี่น้อง ต้มใส่ไข่มดแดง <laughs> ยังหย่อยลงมาเนาะ <laughs> เป็นต้มอึ่งใส่ไข่มดแดงพี่น้อง ต้มอึ่งไข่ใส่ไข่มดแดง เทิงไข่มดแดงเทิงไข่อึ่ง นี่ มากินกับข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้อง ครับ แต่ก่อนที่แซ่บเนาะครับ ก็ขออนุญาตพี่น้องแก้คาวหน่อยเด้อ แก้คาวแล้วกินหยังก็แซ่บ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ แก้เพราะกินข้าวแซ่บซื่อๆดอก ก็บ่ได้แนะนำให้แก้คาวตามเด้อพี่น้อง อันนี้มันเป็นความชอบส่วนตัวนะครับ ขออนุญาตครับผม โอ้ ซดน้ำหมดแล้วพี่น้อง ความส้มของมดแดงนี่ มันออกมันๆเนาะเด้พี่น้อง หลังฝนตกพี่น้อง เดี๋ยวก็ลงมาอีก เมื่อกี้ก็สิถ่ายคลิปกันลงโป๊ะแปะโป๊ะแปะมาเรื่อย นี่จังหวะกำลังพอดีมาพี่น้องมา นี่ ไข่ ไข่ล้วนๆ เอา มีแจ่วมานำเด้อพี่น้องเด้อ ไข่อึ่งกับไข่มดแดง เบิ่งอึ่งเนาะ ให้เบิ่งไข่ ไข่มดแดง มา ไข่ใหญ่ๆ ต้มอึ่งไข่ใส่ไข่มดแดงพี่น้อง นะ ไข่ออกมันๆ เลย ไข่สุดตัวพี่น้อง เอา คำละโตไปเลย ต้มอึ่งไข่ใส่ไข่มดแดง ไข่วุ้น ไข่วุ้นกับไข่มดแดง ไข่ตัวโต ตัวน้อยตัวใหญ่กับไข่ โม่มคำละโตไปเลยพี่น้อง ช่วงนี้มันก็สิมีแมงเม่าแหน่เลยพี่น้อง เอา มีแม่เป้งกับไข่ ไข่เลยพี่น้อง หัวก็สิแข็งอยู่ เอาออกจักหน่อย เอา คำละโต ตัวนี้ไข่วุ้นพี่น้อง ตัวนี้เป็นไข่วุ้น ไข่ล้วนๆ บิไข่พี่น้องเบิ่ง ฝาติบข้าวก่อนพี่น้อง โอ้ นัวเลย ตัวน้อยตัวใหญ่กะไข่คือเก่า แม่เป้งกับไข่มดแดงพี่น้อง ความส้มความเปรี้ยวของไข่มดแดงกับแม่เป้งนี่มันออกมันๆ เลยพี่น้อง โอ้ย เข้ากันอยู่ นี่ก็เทื่อแรกของผมที่ต้มอึ่งใส่ไข่มดแดงพี่น้อง เป็นเมนูที่แนะนำเลยพี่น้อง ให้แซ่บเลย หอมมดแดงไหม แล้วก็ออกมันๆ เปรี้ยวๆ เปรี้ยวมันๆ ของมดแดงมันหอมแซ่บ ครับ เอ้า ครับ มื้อนี้นะครับ ฝนสิตก แดดบ่ออก มาคือเก่า เอาความแซ่บมาแซ่บกับพี่น้อง จัดเป็นเมนู เมื่อคืนฝนตกพี่น้อง อึ่ง <laughs> อึ่งออก อึ่งไข่ ไข่เต็มท้อง ไข่ทุกตัวพี่น้อง ได้พิเศษก็สิเป็นไข่มดแดง ได้ไข่มดแดงมาต้มใส่อึ่งไข่พร้อม โอ้ย แซ่บ ครับ กะคลิปนี้นะครับ จัดพิเศษเพื่อพี่น้องเลย เอาบรรยากาศแบบหลังฝนตกนำนะครับ เกือบบ่ได้ถ่ายละ ฝนตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะนาน ครับ กะขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ และก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ที่ให้กับอิแอบแซบเสมอมานะพี่น้อง ผมก็สินำอาหารที่มันตามฤดูกาลมาฝากพี่น้องกับอาหารที่หายาก คันหาได้ก็สิจัดให้พี่น้องนะครับ ครับ ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะพี่น้องเด้อ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ พบกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ